สวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ธเนศสถิตพงศ์ครับ อาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อวิธีหาหุ้นที่จะขึ้นตาม Set Index รอบนี้ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจริงๆ แล้วเซ็ตเนี่ยพยายามจะ break กรอบ sideway up นะครับ แล้วก็ fund flow เนี่ยนะครับต่างชาติเนี่ยซื้อหุ้นต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นรอบนี้มีโอกาสจริงๆครับที่เซ็ตจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นจาก sideway up นะปกติคือเป็นค่อยๆขึ้นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาค่อยๆขึ้น มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็น up trend นะจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมามีวิธีการดูนะครับ พร้อมกับเรามาทวนความรู้ด้วยสำหรับใครที่เรียน คอร์สออนไลน์ไปนะครับสำหรับคอร์สนี้เลย Fund Flow กับ Asset Allocation นะครับเรามาทวนความรู้กันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้ Platinum User ก็สอนวิธีการใช้ template ไปด้วยควบคู่ไปด้วยเลยทีเดียวนะ คราวนี้เรามาย้อนหนีก่อนนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยผมทวนอย่างนี้ ปกติแล้วเนี่ยเวลา Set Index ขึ้นเนี่ยนะครับเราจะต้องมาทบทวนสักนิดหนึ่งว่า Set Index รอบนี้ขึ้นด้วย Fund Flow กลุ่มไหน โดยธรรมชาติจะมีอยู่ 2 กลุ่มที่น่าสนใจก็คือกลุ่มที่เป็นต่างชาติกับกลุ่มที่เป็นกองทุนภายในประเทศ ข้อเสียของกลุ่มที่เป็นกองทุนภายในประเทศก็คือส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจากประสบการณ์เนี่ย17 ปีส่วนใหญ่จะอยู่ไม่นานรอบเขาจะค่อนข้างสั้นกว่าต่างชาติงั้นรอบจากต่างชาติจะมีความได้เปรียบกว่า แล้วบังเอิญว่า fund flow รอบนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า โอเค fund flow เนี่ยขึ้นมาแล้วล่ะขึ้นด้วยรอบต่างชาติเพราะว่ากองทุนเนี่ยขายต่อเนื่อง แสดงว่าเซ็ตรอบนี้ ขึ้นด้วย fund flow ต่างชาติแล้ว พอขึ้นด้วย fund flow ต่างชาติแล้วเนี่ยขั้นที่ 2 ที่เราควรจะทำเนี่ยก็คือนำพฤติกรรมการซื้อขายสะสมผ่าน NVDR เนี่ยนะครับ มาเปรียบเทียบดูว่าราคาไหนที่เราซื้อแล้วได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ วิธีการใช้เนี่ยนะครับก็คือผมแนะนำว่าอย่างนี้ก่อน ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ template พวก set flow อะไรพวกนี้ส่วนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะดูรอบว่าfund flow เนี่ยเขาเริ่มกลับมาซื้อเนี่ยเมื่อไหร่ เห็นไหมออกไหมรอบกลับมาซื้อเท่าไหร่ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาระยะเวลาคร่าวๆ อย่างเช่นเนี่ยเขาซื้อ 20 สิงหาใช่ไหม นับจาก 20 สิงหาเป็นต้นมาเนี่ยต่างชาติส่วนใหญ่ซื้อ สะสมต่อเนื่องโดยที่ปกติเราวิเคราะห์เนี่ยเราก็วิเคราะห์เส้นสีขาวนะว่ามันมีการโค้งขึ้น แล้วก็สีเขียวสูงกว่าสีขาวคือมากกว่าค่าเฉลี่ย ซึ่งตอนนี้ถ้าสิงหานับไปในประมาณ 4 เดือน 4 เดือนนิดๆ4 เดือน 5 เดือนโดยประมาณนะว่าต่างชาติเริ่มกลับมา fund flow รอบนี้โดยที่เราใช้ร่วมกับ template นี้นะครับ ก็คือ template accumulate volume accumulate NVDR ranking โทษทีครับ ตัวนี้เลย accumulate NVDR ranking นะครับสำหรับใครที่ใช้ Platinum User อำนวยความสะดวกก็โหลด template เลย นะครับ ก็เข้าไฟล์ template นะครับ แล้วก็แท็บ Special นะมันจะมี template ที่ชื่อว่า NVDR ranking อยู่ข้างในนี่เลย NVDR ranking นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้2 template เนี่ยร่วมกันโดยที่มีการเชื่อมเวลา เพราะว่าเราจะวิเคราะห์ก่อนว่า fund flow เนี่ยต่างชาติเนี่ยเข้ามาใช่ไหมตั้งแต่เดือนสิงหา เสร็จแล้วพอเรามาดู template ไอตัว NVDR ranking เนี่ย3อันบนเนี่ย เราจะดูในเรื่องของต่างชาติเขาขายตัวไหน 3 อันล่างเนี่ยเราจะดูว่าต่างชาติเนี่ยนะครับเขาซื้อสุทธิตัวไหนโดยที่ time frame ต่างกัน ซ้ายสุดเนี่ยเราจะดูว่า 5 วันเพราะเราต้องการดูแค่ระยะสั้นเอ้ยสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ยังรักษาโมเมนตัมไหมมีการสะสมอะไรเพิ่มไหมเอ้ย2สัปดาห์เนี่ยเอ้ยมัน action ยังไงวะต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนวะอย่างเช่น พอเราเห็นว่าเอ้ยสัปดาห์เนี้ย5วันล่าสุดเนี่ยก็คือเป็นกสิกร แต่ว่าถ้ารวม 10 วันแล้วเป็น Advance ซื้อเยอะกว่า เราก็เห็นโอเค แสดงว่ากสิกรเนี่ยเพิ่งเริ่มถูกสะสมเร็วๆนี้เองนะ2,000 กว่าล้านเนี่ยเพิ่งเริ่มถูกสะสมนะเราจะได้รู้ว่าตอนนี้มีตัวไหนที่เพิ่งเริ่มถูกสะสม ตัวไหนที่ถูกสะสมต่อเนื่องมายาวนานแล้ว พอเราไปดู Advance เนี่ยเราไปดูเทียบกับระยะเวลา แต่ว่า คราวนี้ครับพอเป็น อันสุดท้ายตรงนี้ปกติแล้วผมก็จะเซตเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ซึ่งไอระยะเวลาตรงนี้คือจุดสำคัญครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เราเลือกระยะเวลาเนี่ยสอดคล้องกับ ระยะเวลาที่ต่างชาติเริ่มสะสม จะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้ว 5 เดือนเนี่ยพอ fund flow ต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิจริง ๆ เนี่ยเขาซื้อหุ้นตัวไหนนะนึกออกก่อนไหมอ่ะอันนี้ผมก็จะเซตไว้ที่ 5 เดือน เพราะว่าถือว่านับกลมๆสิงหาเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก 5 เดือน พอ search ไป 5 เดือนปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นโอเคเขาเข้ามาซื้อเนี่ยเขาเข้ามาซื้อ Advance นะ ถ้าถามว่า fund flow ตั้งแต่ ต่างชาติเริ่มซื้อสุทธิเดือนสิงหาเนี่ย ตัวที่ NVDR เพ่งเล็งจริงๆเนี่ยนะครับ ข้างบนเนี่ยก็ให้สอดคล้องกันก็ขายก็คือ ผมต้องบอกว่าเวลาต่างชาติซื้อสุทธิไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยไม่ได้ซื้อหุ้นทุกตัวในตลาดเหมือนแต่ก่อนตอนที่ยุคที่ผมเล่นเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะ ต่างชาติจะคือมันเป็น K shape มากขึ้นที่เราคุยกันก็คือเขาจะซื้อตัวที่คิดว่าใช่แล้วก็ขายตัวที่คิดว่าไม่ใช่ออกนะก็มีการ rotate หมุนเวียนอะไรกันไป คราวนี้เราก็จะไปนั่งดูว่าโอเค วิธีการดูนะครับเพื่อเลือกหุ้นเลยเพราะว่าโจทย์วันนี้คือเราหาหุ้น เราสังเกตอย่างนี้ก่อนเขาซื้อเยอะซื้อน้อยตรงเนี้ยนะครับเราทำให้รู้เทรนก่อนนะอ๋อโอเคเขาดัน Advance นะเห็นไหมแต่ว่าให้เราดูควบคู่กับช่องคำว่า cost average cost average หมายความว่า ไอเนี่ยAdvance เนี่ยเขาซื้อมา 1,624 ล้านบาทเนี่ยถ้าคิดเป็นต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยตอนเนี้ย ของเงินหมื่นล้านเนี่ยเขามีอยู่ที่ 209 บาท หมายความว่า ถ้าราคา last ปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่า cost average เนี่ย ไอหุ้นแบบเนี้ยคือหุ้นที่เราจะสนใจเลือก เอาไปพิจารณาต่อ ถามว่าทำไมถึงยังไม่สนใจเพราะว่าเราเริ่มต้นถ้าเอาจริงๆเลยเวลาเราเล่นหุ้นสายตามแนวโน้มตามต่างชาติเนี่ยเรายังไม่ได้ดู fundamental มากนักหรอกเรายังไม่ได้ดูปัจจัยพื้นฐานมากนักหรอก เราดูว่าตัวไหนเขาใส่เงินเข้ามาเยอะหมายความว่าอะไรเราหลักการง่ายๆนะ ถ้ามั่นใจมากเราจะซื้อมากถูกไหมเราคิดถึงความเป็นจริงอ่ะหรือว่าใครที่เรียนพวก MM ไปเวลาเรามั่นใจมากว่าตัวไหนมันความเสี่ยงต่ำให้ผลตอบแทนคุ้มค่าเรามักจะใส่เงินเยอะ หลักการคล้ายๆกันต่างชาติเนี่ยเวลาเขามั่นใจตัวไหนเขาจะใส่เงินตัวนั้นเยอะเขามั่นใจเนาะเขามั่นใจตัวไหนน้อยเขาก็ใส่เงินตัวนั้นน้อยอันนี้เป็นพื้นฐานที่แบบคิดแบบง่ายๆก่อนนะซึ่งมันจะมีความเสี่ยงอย่างอื่น ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอา ranking ตัวนี้มาใช้ประโยชน์เสร็จแล้ว เราก็เมื่อเขาใส่เงินเยอะแล้วเขาต่างชาติโดยธรรมชาติเนี่ยจุดอ่อนของเขาก็คือว่าเขามีเงินเยอะมากเขาไม่สามารถซื้อหุ้นหมดภายในวันเดียว เขาจะต้องใช้วิธีการทยอยซื้อทยอยขาย เพราะฉะนั้นเวลาเขาซื้อเยอะเนี่ย แล้วราคาปัจจุบันยังต่ำกว่าต้นทุนเขาอะหมายความว่าเขาก็มีแนวโน้มนะว่าเขาจะต้องซื้อไปอีกเรื่อยๆเราสังเกต ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย มันจะมีตัวที่เขาได้เปรียบผมยกตัวอย่างเช่น EA เงี้ยราคาปัจจุบัน93บาทแต่ต้นทุน NVDR เนี่ยซื้อแค่63บาทเองตอนนี้ราคามันขึ้นสูงนึกออกไหม ซึ่งขึ้นมาแล้ว 57% จากต้นทุนเขาอย่างเงี้ย เราไปซื้อตามอย่างเงี้ยเราเสียเปรียบถูกไหมเราเสียประโยชน์ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่คุ้มอยู่แล้วซื้อตามอย่างเงี้ยเสียเปรียบ ข้อดีของเราที่เราเป็น รายบุคคลเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เงินถุงเงินถังเท่ากับต่างชาติหรอกแต่ว่าเรามีความได้เปรียบที่เงินน้อยของเราเนี่ย <laughs> เราซื้อ 2-3 ไม้อ่ะกำลังดีเลยบริหารต้นทุนกำลังดีเงินแล้วก็หมดละซื้อง่ายกว่าไม่ต้องไปซื้อขายทุกวันเหมือนเขา เราก็ต้องมานั่งเล็งว่าตัวไหนที่โอเค อย่าง GC อย่างเงี้ยนะครับก็คืออย่างที่บอกอันเนี้ย62 cost average เนี่ยซื้อมา 4,900 ล้านบาท ราคาต้นทุนเฉลี่ย62บาทแต่ราคาปัจจุบัน60บาท50ตังค์อันนี้ที่ผมพูดสัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่าโอเค ถ้าเป็น PTGC เนี่ยผมโอเคนะเพราะว่าเรา happy เขานะเพราะว่าต้นทุนเฉลี่ยที่ ต่างชาติสะสม 4,900 ล้านบาทเนี่ย เขาแพงกว่าราคาปัจจุบันแสดงว่าเราซื้อเนี่ยเราได้เปรียบเขา เพราะงั้นเวลาเราบอกว่าเราจะเลือกตัวไหนเนี่ยพอมาเข้ามาฟังก์ชันเนี่ยเราจะเห็นกรุ๊ปแล้วเราก็ select ออกหุ้นออกมาใช่ไหม GC โอเค กราฟ ตัดทิ้ง EA ตัดทิ้งBDMS โรงพยาบาลกรุงเทพน่าสนใจเพราะว่าต้นทุนเฉลี่ยเขา23บาทนะตอนนี้ราคา22บาท30ตังค์เขาซื้อมา 3,700 ล้านเห็นไหม มี GC มี BDMS เห็นไหม น่าสนใจ มี SCGP อย่างเงี้ยเห็นไหม คอสเฉลี่ยเขาเนี่ย70บาทราคาในกระดาน63บาท คราวนี้พอเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับว่าจะเลือกหุ้นแบบไหนแล้วเนี่ย หลักการก็คือว่าเรานำพฤติกรรมไปวิเคราะห์หาประโยชน์ทางปัจจัยพื้นฐาน อันเนี้ยมันจะเป็นวิธีการคือมันก็ยืดหยุ่นนะ เนื่องจากว่า ถ้าเราจะไปนั่งศึกษา fundamental เลยเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่ชำนาญ fundamental พอสมควรคนรู้ว่าโอกาสแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ข้อมูลแบบนี้เนี่ยกลุ่มธุรกิจไหนน่าจะได้ประโยชน์ แต่เหตุผลที่ว่าเราลงทุนตามต่างชาติเราลงทุนสายตามแนวโน้มเพราะว่าเราเชื่อว่าต่างชาติจะเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกได้ดีกว่าเรา ข้อมูล research บางอย่างข้อมูลความต้องการ demand supply ในต่างประเทศบางอย่างเราเข้าถึงคือเราเข้าถึงได้น้อยกว่าเขา เราก็เลยใช้วิธีการแกะรอยเขาเป็นสายตามแนวโน้ม ก็คือว่าเขาซื้อก่อนเราซื้อตามทีหลัง เขาขายก่อนเราขายตามทีหลัง จุดอ่อนของวิธีการนี้ก็คือ เขาเรียกว่า upside แล้วกันก็คือเพราะว่าเราซื้อตอนที่ ต่างชาติซื้อไปแล้วสักระยะหนึ่งอะแล้วเราขายตอนที่เขาขายมาแล้วสักระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะเหลือ gap ตรงกลาง เพราะงั้นจุดอ่อนของการลงทุนสายตามแนวโน้มเนี่ย ก็คือ upside คือถ้าหุ้นตัวไหนที่ upside น้อยเนี่ย ยอมรับตรงๆว่า เราก็ควรจะเลี่ยงต่อให้ต่างชาติเขาซื้อสะสมอยู่ นึกออกไหม ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเขาสะสมตรงไหนราคาได้เปรียบแล้ว เราก็จำเป็นต้องนำไปวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเพิ่มเติม อย่างก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าโอเคเฮ้ย เราก็ต้องมานั่งดูเว้ยทำไมเขาซื้อ Advance วะ เฮ้ยทำไมเขาซื้อ GC ปตท.แต่ว่าข้อดีก็คือว่าเวลาเราดูพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเห็นเทรนครับว่าเขาจะซื้อหุ้นกลุ่มไหนแบบไหนที่มันมี character คล้ายๆกันมีมิติคล้ายๆกัน แล้วเราก็จะจับทางได้เสร็จแล้วเราก็จะไปนั่งดูว่ามันมี fundamental ประมาณไหน ผมยกตัวอย่างเช่น อย่างเงี้ยถ้าเรานึกอะไรไม่ออกง่ายๆใช่ไหมครับเราก็ อ่านบทวิเคราะห์เลยครับ อย่าง PTGC เนี่ยมีคนเขาแนะนำให้ถือนะ62 บาทแต่ก็มีคนที่แนะนำให้ซื้อ75 บาท85 บาทอะไรเงี้ยซึ่งผมแนะนำนะถ้าเป็นไปได้ให้เราแนะนำทั้งคนที่แนะนำ เนี่ยเป้ามันแค่เนี้ยนิดเดียวเองแนะนำให้ถือกับเราแนะนำอ่านบท research ให้แนะนำว่าซื้อคือเขามองอะไรต่างกันนะนักวิเคราะห์มองอะไรต่างกันเราก็วิเคราะห์ แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอเราได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาเข้าซื้อขายตามจังหวะกราฟเทคนิคโดยปกติเลยแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่อง upside อย่างเช่นผมยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งอย่างถ้าเป็น PTGC เนี่ยเราก็เห็นว่าโอเคกราฟเทคนิครายวันมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นแหละ แต่ว่ากราฟของ week เนี่ยเขาก็เป็น sideway นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องรอลุ้นให้มันเบรกกรอบนะ แต่ว่าผมแนะนำว่าอย่างง่ายๆเราก็ใช้ upside จากนักวิเคราะห์ก็ได้เพราะว่าข้อดีการเล่นหุ้นตามต่างชาติเนี่ยก็คือว่าเนี่ยมันจะมีเราก็อย่าไปเอา upside ที่มันสูงมากแล้วก็ใช้ upside เฉลี่ยก็ได้เราก็จะเห็นว่าโดยธรรมชาติเขามี upside แค่ไหนแล้วก็เทียบไปเรื่อยๆครับ พอเราดู NVDR เราก็ต้องมานั่งดูก่อนเฮ้ยถ้า GC จะขึ้นอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าโดย fundamental เนี่ย ถ้ากลุ่มโดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะตั้งสมมติฐานเนี่ยนะครับ อย่างนี้ครับผมเล่าให้ฟังนี้ก่อน ก่อนหน้านี้ ผมตั้งสมมติฐานว่าโอเคพวกน้ำมันกลางน้ำเนี่ยจะลง นะครับพวกน้ำมันกลางน้ำจะลงเพราะคิดว่าสหรัฐน่าจะพยายามสกัดไม่ให้ขึ้นแต่ปรากฏว่ามันเฟลอะ แล้วกลายเป็นว่าเงินเฟ้อมันกลับมาเพิ่มขึ้นราคาสินค้าโภคภัณฑ์กลับมาเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อก็เลยเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเอาจริงๆเลยตอนเนี้ยผมก็ยอมรับว่าไอ้สิ่งที่ผมคาดการไว้ตอนแรกอะมันผิด ตอนนี้ผมคิดว่าพวกมีแนวโน้มนะถ้าเราไปนั่งไล่ดูกราฟเราก็จะเห็นว่า GC ใช่ไหมที่ซื้อต่อเนื่อง เราเห็นปตท.ไหม ซื้ออัดแน่นๆเลยแล้วกราฟเนี่ยเขาเป็นลุ้นสามเหลี่ยมเบรกอะ เพราะฉะนั้นถ้าเซ็ตจะขึ้นรอบนี้มีโอกาสขึ้นด้วยพลังงานและด้วยโครงสร้างเซ็ตของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นพวกพลังงานบิโตแล้วก็แบงค์ใช่ไหมส่วนถ้าเราพูดถึงตัว Advance นะครับ เนี่ยเราจะเห็น NVDR เนี่ยสะสมมายาวนานนะแล้วก็พีคพอสมควรเลย เราพูดถึงกสิกรก่อนหน้านี้ขายไปตลอดนะจริงๆเพิ่งเริ่มกลับมาซื้อเพราะว่าพอเราดู NVDR จะเห็นว่าในรอบ5เดือนจริง กสิกรเนี่ยขายไป 11,000 ล้านนะ เห็นไหม แล้วก็ยังมี ที่บอกว่าพอเราดูนะครับปตท.สผ.เริ่มกลับมาซื้อสัปดาห์2สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่า ถ้าจะสรุปเลยก็คือว่า โอเคอย่าลืมนะครับว่า ถ้าเราพูดถึงว่า วิธีการก็อย่างที่บอกว่าใช้ template ที่สอนไปแต่ถ้าพูดถึงสรุปแบบสั้นๆสมมติบางคนที่อาจจะไม่ได้ดูเครื่องมือไม่ได้ใช้อะไรก็คิดว่ากลุ่มพวกที่อ้างอิงสินค้าโภคภัณฑ์ มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่ำแล้วก็เป็นหุ้นที่ หลักๆเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกกลุ่ม แบงก์กับพลังงานเนี่ยคิดว่าน่า จะมีโอกาสที่จะดัน SET Index ขึ้นเนาะ รอบนี้นะครับก็จับตาละกันนะครับ แล้วก็ อัปเดต Technical Set สักนิดหนึ่งดีกว่า เซตเนี่ยก็ดูโมเมนตัมเนี่ยก็บอกกราฟรายวันก็อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะก็ถือว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ แต่ว่าเตือนนิดเดียวก็ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า กราฟ week ก็กลายเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปแล้วนะตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าถ้าในกราฟรายวันนะสมมติสัปดาห์หน้าอย่างเงี้ยถ้าเซ็ตไม่ย่อต่ำกว่า 1,650 อ่ะก็มีโอกาสที่ SET จะ new high แล้วก็เหวี่ยงยก high ยก low ไปเรื่อยๆนะครับโมเมนตัมเนี่ยยังดีอยู่ก็แนะนำว่า ตอนเนี้ยมันจะเป็นรอบที่ส่วนใหญ่มักจะถือแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ใครที่เรียนคอร์ส Fund Flow and Asset Allocation หรือว่าเรียนคอร์ส Big Cap มั้งผมก็ย้ำเพิ่มเติมแล้วกันนะปกติผมว่าคนส่วนใหญ่จะหมกมุ่นอยู่กับการคาดการณ์คือเอ้ยหุ้นอะไรจะขึ้นหุ้นอะไรจะลงอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถคาดการณ์ถูก 100% เราต้องสนใจเรื่องการบริหารความเสี่ยงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องการคาดการณ์เราก็ต้องมานั่งคิดว่าเราจะรู้ตัวได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราคาดการณ์ไว้ผิด เชิง fundamental คืออะไร กราฟเทคนิคคืออะไรยกตัวอย่างเช่นเซตเมื่อกี้ผมก็บอกว่าเอ้ย ถ้าตอนนี้เรายังมองว่าเซตยังขึ้นอยู่นะแต่ถ้าเซตสัปดาห์หน้าต่ำกว่า 1,650 เมื่อไหร่เนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดแสดงว่าเซตอาจจะมีการย่อและอาจจะไม่ได้ขึ้นละอย่างเงี้ยมันต้องมีสิ่งที่เราเอ้ย เรารู้ได้ไงว่าไอ้สิ่งที่เราคาดการไว้จะผิดอันนี้ผมย้ำนะคนส่วนใหญ่มักจะคิดแล้วก็ bias ทางเดียวนะครับอย่างที่2ก็คือว่าเฮ้ยแล้วถ้าผิดแล้วไอ้หุ้นที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยเราจัดการกับมันยังไงทั้งถูกและผิด หรือ เราผมถึงบอกว่ามันไอการทยอยซื้อทยอยขายอ่ะมันเลยเป็นเรื่องดีไงครับ เพราะเวลาเราซื้อไปแล้วเนี่ย เรา ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ สมมุติว่าอันนี้คือคิดเป็นวิธีการจัดการความเสี่ยงนะสมมุติว่าเราคิดง่ายๆว่าPTGC เนี่ยราคาปัจจุบัน60บาท50แล้วก็เนี่ยเขามีต้นทุนเนี่ย62บาท25สตางค์ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราจะเอาปลอดภัยเนี่ยเราซื้อ60ใช่ไหมครับ 60.5 เนี่ยเราขาย62บาทก่อนบางส่วน เหมือนกับว่าเรามีแกลบอะอย่างน้อยเสมอทุนต่างเสมอทุน NVDR เราก็ขายก่อนแล้วเราจังหวะได้เปรียบ เสร็จแล้วที่เหลือเราก็ปล่อยความเสี่ยงเราก็จะต่ำลงแต่ถ้าผิดยังไงเราก็มีกำไรส่วนนี้แล้วว่าถ้ายก trailing stop อะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเรื่องเทคนิควิธีการขายการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สำหรับผมนะมันสำคัญกว่าและมันคือความแตกต่างเพราะว่าการคาดการณ์น่ะผมว่ามันก็คาดการณ์ คล้ายๆกันบางช่วงจะแตกต่างกันแค่จุดที่มันละเอียดอ่อนนิดนึงแล้วกัน แต่ว่าไอการจัดการของคนแต่ละคนต่างหากที่มันทำให้ยั่งยืนหรือเปล่านะครับก็จะเป็นตรงนี้โอเคเนาะ วันนี้ก็ฝากวิธีการใช้ไป2 template แล้วเหมือนเดิมนะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจใช้ไอตัวฟังก์ชัน Platinum User ตัวนี้ใช้ไอ้2 template เนี่ยพิเศษนะครับก็ฝากโค้ดด้วยนี่เลยนะครับ ส่วนลด 10% นะใช้ฟรี30วันด้วยกรอกโค้ดนะวชิ2022 หมดเขต31 มกราคมนี้นะครับสิ้นเดือนนะครับก็คือใช้โค้ดใช้ตัว Platinum User เนี่ยนะครับ โอเคครับวันนี้ยังไงผมลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ